สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับวิธีแคปหน้าจอแอปธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยต้องบอกก่อนว่านะครับสามารถดูเข้าดูบัญชีได้นะครับสำหรับใครที่ผูกแอปธนาคารผ่าน แอป LINE ด้วยนะครับเราจะไปดู วิธีการนะครับที่เราจะแคปหน้าบัญชีธนาคารของเราได้นะครับ นี้เราก่อนแรกเราเข้าไปที่ LINE นะครับเรากดไปที่LINE กรุงไทย Connect นะครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปคลิกที่บัญชีของฉันก่อนนะครับตรงนี้มันถึงจะขึ้นอย่างนี้ครับ คลิกบัญชีของฉันตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกที่บัญชีของฉันเสร็จนะครับมันจะมีนี่ฮะข้างบนนะครับ เงินฝากนะครับ ของเรานะครับตัวนี้นะครับบัญชีเงินฝากนะกดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับอันนี้สำหรับใครที่ทำงานเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกกดอนุญาตนะครับ ให้ติ๊กคำว่าอนุญาตเข้าไปนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ทีนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับมากด ยอมรับ ทั้งหมดนะครับตรงนี้ให้ติ๊กตรงช่องนะครับ ตามที่ลูกศรเราชี้อยู่เลยนะครับกดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับ ให้กดยอมรับนะครับ กดยอมรับเข้าไปนะครับ ทีนี้ มันก็มาที่หน้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ เรามีกี่บัญชีนะครับ เราก็สามารถดูได้เลยนะครับแล้วยอดเงินเรามีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้เลยทันที เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่บัญชีของเราได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะบอกยอดเงินนะครับ เป็นทั้งการ โอนออกเงินเข้าเงินออกนะครับแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะครับ มีบอกหมดว่าบัญชีเราสาขา อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับมีหมดเลยนะครับ สำหรับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ สามารถดูบัญชีย้อนหลังได้ตั้งแต่มกราธันวาพฤศจิกานะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ อันนี้เราก็สามารถแคปได้เลยนะครับวิธีแคปเราก็จะแคปให้ดูเลยนะครับ เวลาแคปนะครับ เดี๋ยวนะครับขอถอดเคสนิดนึง พอดี ใส่เคสแล้วมันกดยากนิดนึงนะครับ ก็กดแคปนะครับ เห็นไหมครับก็จะแคปเข้าไปแล้วนะครับ กดแคปอีกได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ สำหรับการแคปหน้าจอแอปธนาคารนะครับกรุงไทยนะครับ ส่วนธนาคารอื่นก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าผมใช้อยู่กรุงไทยเจ้าเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ